วันนี้รายการกันดั้มรายการวันนี้ผมจะมาจัด deck นักดาบนะครับ Kurogane นักดาบเหล็กไหลนั่นเอง ก็ flag กับ buddy ใช้เป็นนะครับเป็น flag โกแก่ ก็ buddy ใช้เป็นKurogane นักดาบเหล็กไหลนี่เป็น flag โกแก่นะ ก็แบบเป็น flag สุ่มเป็น flag foil ก็เป็นคาตานะโอโรแล้วก็
ไม่มีคนรู้ได้ไปฟังไป
อันนี้เป็นนักดาบเหล็กไหล Kurogane จ่ายหนึ่ง gauge นำหนึ่งใบไอบนสุดจากกองการ์ดของเราเข้าสู่ตัวของการ์ดนี้ เมื่อเริ่มต้นจาก phase เอ็ดของแต่ละฝ่ายถ้าแห่งดาบอาบที่เราสวมใส่ใน stand อยู่ทำลายการ์ดคู่แข่งหนึ่งใบ แล้วรับพลังชีวิตสองหน่วย สร้างความเสียหายแต่พลังชีวิตคู่แข่งสองหน่วย double attack แล้วก็ soul guard ครับเป็นเผ่านักดาบแล้วก็เป็นคาตานะเวิลด์สองใบนี้นะ buddy กับ flag แล้วก็ Kurogane ใส่สี่ใบ ต่อมานะเป็นนักดาบพลังแม่เหล็กเนโอ ใส่สี่ใบ skill ของการ์ดนี้นะก็คือจ่ายหนึ่ง gauge นำหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดของเขาสู่ของการ์ดนี้เมื่อการ์ดใบนี้โจมตี ถ้าเราสวมใส่ยอดแห่งดาบนำการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดของเราเข้าสู่ช่อง gauge และจั่วการ์ดหนึ่งใบ ก็คือถ้าการ์ดนี้เนี่ยโจมตีแล้วถ้าเราสวมใส่ยอดแห่งดาบเนี่ย เราจะได้ gauge กับจั่วการ์ดหนึ่งใบ มี double attack แล้วก็ soul guard ให้มาสี่ใส่ไปสี่ใบ ต่อมาเป็น ผู้ชี้แนะแห่งโลหะผสมชาคุโดใส่สองใบพอ เพราะมันนักแต่สังเกตนำการ์ดหนึ่งใบบนสุดเข้าสู่โซนการ์ดนี้ ถ้าแห่งดาบที่เราสวมใส่ไออยู่ในสภาพ stand monster นักดาบทุกใบในสนามของเราได้รับ power บวก3,000 critical บวก1และ penetrate ตัวนี้มี skill triple attack แล้วก็ soul guard ใส่สองพอ ต่อไปเป็นนักดาบกล้วยไม้เงินซูใส่ไปสี่ใบ แล้วก็จะ skill ของการ์ดนี้จ่ายหนึ่ง gauge เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามนำยอดแห่งดาบอาบไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดของเราเอานำขึ้นมือสับกองการ์ด เมื่อการ์ดใบนี้โจมตี ถ้าเราสวมใส่ยอดแห่งดาบใน turn นี้การ์ดใบนี้ได้รับ penetrate แล้วก็ double attack ใส่สี่ใบ เป็นตัวหาของ ต่อมาเป็น นักดาบสีรุ้งไททัน เฮ้ย เกินเกินสองใส่สองนะ นักดาบสีรุ้งไททัน เลือก monster นักดาบไม่เกินสองไซส์สองจากช่อง drop ของเราเอาที่ไม่ใช่นะนะ ไม่เกินไซส์สองใบไอที่มีไซส์ ต่างกันจากในช่อง drop ของเราเอานักดาบไททันสามารถจ่ายหนึ่ง gauge เอทและ rest การ์ดใบนี้ หากทำนำการ์ดที่เลือกนั้นขึ้นมือ ก็คือมันจะเอา monster ขึ้นมือได้สองตัวนะไซส์ต่างกัน ถ้า rest ตัวมันเอง ต่อมาเป็น เอ้า เดี๋ยว เอ้าทำไมนาวาริเหลือสามวะ โอ้ ทุกคนผมทำนักดาบนาวนักดาบดาบหนักนาวาริเอะหายหนึ่งใบอะโห จริงๆใส่สี่นะใบเนี้ยใส่สี่ ระหว่างการโจมตีเอของการคู่แข่งถ้ามีนักดาบบนสนามของเรา call all การ์ดใบนี้จากบนมือ จากนั้นเปลี่ยนเป้าหมายไอการโจมตีนั้นมาที่ตัวนี้ และเมื่อตัวนี้ถูกทำลายในนำยอดแห่งดาบจากในช่อง drop ขึ้นมือ ใส่สี่นะ แต่ว่าผมทำหายไปใบหนึ่งไม่รู้มันหายไปไหนอะ แล้วก็ต่อไปเป็น ตีดาบก่อไฟ ใส่สี่ deck นี้ผมลองเล่นมาแล้วเก่งมาก สามารถใช้ได้ถ้ามีนักดาบบนสนามของเราจั่วการ์ดหนึ่งใบ นอกจากนี้ถ้าเราสวมใส่ยอดแห่งดาบเราจั่วการ์ดอาร์ตหนึ่งใบ ตีดาบก่อไฟสามารถไล่ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn ใส่สี่ ต่อไปเป็น ปานลมดาบกระบวนที่หนึ่ง ไม่ไหวติง ใส่สี่ใบนะ ไล่การ์ดใบนี้ใน turn คู่แข่งและบนสนามมี item ยอดแห่งดาบอยู่ในสภาพ stand นำการ์ดสองใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge แล้วเราอัพพลังชีวิตสองหน่วย ครั้งต่อไปที่พลังชีวิตเราได้รับความเสียหายไอนั้นลดลงศูนย์ ก็ใส่สี่ ต่อไปเป็น item ยอดแห่งดาบคาเนสดะใส่สอง แต่พลังชีวิตหนึ่งหน่วยเมื่อเราไม่สามารถอาจ call monster ลงในช่องกลางได้ การ์ดใบนี้บนสนามไม่สามารถถูกทำลายไม่สามารถถูกนำกลับขึ้นมือและนักดาบทุกใบในสนามของเราไม่ถูก rest ด้วยได้ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง มี counter attack อันนี้มันเป็นการ์ดฟอยล์นะเพราะว่าผมสุ่มได้การ์ดฟอยล์ต่อมาก็เป็นแบบ item เหมือนกันแต่เป็น item แบบเสริมนะ การ์ดนี้จะมี item deck นี้จะมี item ทั้งหมดหกใบ ก็การ์ดใบนี้เป็นยอดแห่งดาบยอดแห่งดาบ สังหารสัตว์ร้าย จ่ายหนึ่ง gauge เราไม่สามารถ call monster ลงในช่องกลางได้ การ์ดใบนี้ในสนามไม่สามารถถูก rest ด้วยการ์ดคู่แข่งได้ monster นักดาบทุกใบในสนามของเราได้ power บวก5,000และ critical บวกหนึ่งก็ตีหนึ่งคริ power 5,000ต่อมาเป็นอันนี้ผมเอามาจากกาก้าเป็นวิชานินจาโคโนฮางางาคุเระโคโนฮางาคุเระเหรอ อืม ใช่ใช่ให้มาใส่สองอันนี้ต่อไปก็เป็นgeneric ผมใส่ใบเดียวพอ เป็นการ์ด generic ไทเซมนะโอ้โหมัน หากพลังชีวิตเรามีสามหน่วยหรือต่ำกว่า เราสามารถร่ายการ์ดนี้โดยไม่ต้องจ่ายค่า call cost จ่ายสอง gauge และพลังชีวิตสองหน่วย จั่วการ์ดสองใบเราร่ายไทรเซลได้หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn ก็ใส่ใบเดียวพอเพราะว่ามันเสี่ยง ต่อไปก็อันนี้ วิชานินจาสะกดเงา ก็คือผมจะอธิบายง่ายเลยก็คือการเป็นยกเลิก ยกเลิก ยกเลิกการโจมตีของ monster ที่มี soul guard แล้วก็นำ soul guard ของ monster ที่มันโจมตีเนี่ยมันลงช่อง drop หมดเลย ก็โหดอยู่ ต่อไปก็เป็นวิชาวายุมังกรเทพ คมดาบวายุคลั่ง วิชานินจาพลิกเสือทาทามิ โอเค อันนี้ก่อน นำ monster size สองหรือต่ำกว่า หรือเวทมนต์บนสนามของคู่แข่งหนึ่งใบกลับขึ้นมือ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งจากมือด้วยความสามารถของการ์ดเลือกการ์ดบนสนามของคู่แข่งหนึ่งใบไอสามารถจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยหากทำนำการ์ดที่เลือกกลับขึ้นมือ อันนี้ก็ ไล่การ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่ง call monster size 2หรือต่ำกว่า จ่ายสอง gauge เอทยกเลิกการ call การ์ดนี้ถูก การ์ดนี้ถูกยกเลิก ถือว่าไม่ได้เข้าสนาม ความสามารถของการ์ดอาร์ตไม่ส่งผล และนำการ์ดนั้นลงช่อง drop โอเค แล้วก็ วิชาแทนกายนะ การ์ดป้องกัน ไม่ใช่ link attack หยุดตีนะ ใส่สี่ ต่อไปก็เป็นไม้ตายนะ ไม้ตาย ไม้ตายเราใส่หกใบ อันนี้เป็น จุดสูงสุดแห่ง AI เร็วเทียมเทพนะ ใส่สี่ใบไปเลย สามารถใช้ได้ถ้าเราถูกโจมตีและยอดแห่งดาบที่เราสวมใส่อาจอยู่ในสภาพ stand จ่ายหนึ่ง gauge จากพลังชีวิตหนึ่งหน่วยยกเลิกการโจมตี จากนั้นจนจบ turn นี้ ยกเลิกความสามารถและ เอ๊ะยกเลิกความสามารถและทำลายการ์ดทุกใบในสนาม ที่สั่งโจมตีหากมีการ์ดที่ถูกทำลายด้วยความสามารถนี้สร้างความเสียหายต่อพลังชีวิตคู่แข่งสามหน่วย ก็คือมันทำลายทั้งทุกใบที่โจมตีใส่เรา แล้วก็โจมตีใส่พลังชีวิตคู่แข่งด้วย แล้วก็อันนี้กันเหนียวไว้ก่อนกันตาย ดาบไร้ขอบเขตเอ็ดกระบวนทัพน้ำตกฟ้าครามเนี่ย จ่ายสาม gauge เลือกใช้ความสามารถอาจต่อไปนี้หนึ่งอย่าง สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งสองหน่วย ครั้งต่อไปที่พลังชีวิตของเรากลายเป็นศูนย์ใน turn นี้เราทิ้งการ์ดทุกใบบนมือ พลังชีวิตของเราจะหนึ่งแทนและสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งสองหน่วย กันตายนะ ก็เป็นไงกันบ้างครับกับการจัด deck นักดาบ Kurogane นะ ก็ deck เป็น deck ที่เก่งเลยก็นี่นะครับก็อย่าลืมกด sub ด้วย กด subscribe ด้วย โอเค แค่นี้เราลาไปก่อน สวัสดีครับ